เรียนท่านคณะกรรมการทุกท่าน ดิฉัน นางเบญจวรรณกาซ้อน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านร่องปอ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขตหนึ่ง โรงเรียนบ้านร่องปอตั้งอยู่เลขที่ เก้าสิบเก้า หมู่ สิบสี่ ตำบลดงเจน อำเภอภูกำยาว จังหวัดพะเยา เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็ก มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น ห้าสิบ คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น เก้า คน ขอนำเสนองานตามองค์ประกอบดังนี้ค่ะ โรงเรียนบ้านร่องปอ มุ่งเน้นยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ยรวมทุกวิชา มีค่าเฉลี่ยเพิ่มขึ้นทุกปี โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี มีคุณธรรมจริยธรรม และค่านิยมอันพึงประสงค์ มีทักษะในการสื่อสารเป็นอย่างดี มีความใฝ่รู้ มีทักษะในการแสวงหาความรู้ และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง มีทักษะการคิดอย่างเป็นระบบ ตัดสินใจแก้ปัญหาได้อย่างสมเหตุสมผล มีทักษะในการทำงาน และสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ คณะครูมีความมุ่งมั่นในการปฏิบัติงาน เพื่อพัฒนาผู้เรียนและสถานศึกษา อีกทั้งเป็นแบบอย่างที่ดีในการปฏิบัติงาน ครูมีทักษะในการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ด้วยรูปแบบ Creative Model ครูมีการวิเคราะห์หลักสูตร วิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล จัดทำหน่วยการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตรครบทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ครูมีการพัฒนาสื่อ ครูและบุคลากรได้รับการส่งเสริมการประเมินวิทยาฐานะ การอบรมตาม ว พี เอ และการพัฒนาในด้านต่างๆอย่างทั่วถึงและต่อเนื่อง มีการนำผลการพัฒนา งานด้านวิชาการ ผลงานด้านการวิจัย การปฏิบัติที่เป็นเลิศ และนำผลของการวิจัยไปพัฒนาผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ครูได้รับรางวัลในการประกวดการคัดเลือกผลงานดีเด่นด้าน coding Coding Achievement Award ประเภทการจัดการเรียนรู้การเขียนโปรแกรมแบบไม่ใช้คอมพิวเตอร์ Unplug Coding ระดับประถมศึกษา ครูได้รับรางวัลเหรียญเงินอันดับสอง การปฏิบัติที่เป็นเลิศ และเผยแพร่นวัตกรรม Best Practice ในการพัฒนาเด็กปฐมวัย ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขตหนึ่ง
โรงเรียนบ้านร่องปอมีอาคารเรียนอาคารประกอบที่เพียงพอกับการใช้งาน มีระบบสาธารณูปโภคที่สามารถใช้การได้ดี
มีสภาพแวดล้อม ภูมิทัศน์ที่ร่มรื่นสวยงาม เอื้อต่อการเรียนรู้ เป็นแหล่งเรียนรู้ได้เป็นอย่างดี ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ตามนโยบาย โรงเรียนน่าอยู่ น่าดู น่าเรียน และห้องเรียนคุณภาพของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขตหนึ่ง ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย โรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
โรงเรียนร่วมกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องบริหารจัดการสถานศึกษา ภายใต้รูปแบบร่องปอโมเดล
ซึ่งนำหลักการของทฤษฎีระบบและวงจรคุณภาพของเดมมิงมาใช้ในการบริหารสถานศึกษาในทุกมิติ ร่วมกันกับทุกฝ่าย ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าหมายร่วมกัน ร่วมแรง ร่วมใจ ร่วมลงมือ ใช้หลักธรรมาภิบาลในการบริหารภาระงานทั้งสี่ฝ่าย โปร่งใส ตรวจสอบได้ มีการจัดระบบนิเทศติดตามการพัฒนางานอย่างต่อเนื่อง จัดโครงสร้างการบริหารงานที่ชัดเจน เพื่อการมอบหมายภาระงานตามบทบาทหน้าที่ ให้ปฏิบัติไปสู่ผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์หรือเป้าหมายที่วางไว้ร่วมกัน
มีการส่งเสริมและสนับสนุนให้ครูและบุคลากรนักเรียนใช้สื่อเทคโนโลยีเพื่อการจัดการเรียนการสอน
เช่นสื่อ ดี แอล ที วี ดี แอล ไอ ที สื่อ หกสิบ พรรษาของสมเด็จพระกนิษฐาธิราช ส่งเสริมการพัฒนาการใช้สื่อเทคโนโลยีแก่ครูผู้สอน ครูผู้สอนมีงานวิจัย สื่อและนวัตกรรม เพื่อใช้ในการแก้ปัญหาให้แก่ผู้เรียน มีเทคโนโลยีสารสนเทศที่ทันสมัย เพื่อใช้ในการปฏิบัติงานด้านต่างๆของสถานศึกษา
แหล่งเรียนรู้ของชุมชน ให้และบริการอาคารสถานที่แก่ชุมชนและหน่วยงาน
มีการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ที่เน้นความร่วมมือกับผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา ชุมชน หน่วยงาน และเครือข่ายในการพัฒนาโรงเรียน เป็นโรงเรียนที่ให้โรงเรียนในเครือข่าย ได้เข้ามาศึกษาดูงานการดำเนินงานที่เป็นเลิศของสถานศึกษาในด้านต่างๆ
องค์ประกอบที่สอง ด้านการบริหารวิชาการของสถานศึกษา โรงเรียนได้ขับเคลื่อนให้มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา มีการวิเคราะห์ความต้องการจำเป็นของสถานศึกษา ร่วมกับชุมชนและผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง
จัดทำหลักสูตรที่สอดคล้องกับความต้องการของท้องถิ่น และบริบทของสถานศึกษา มีการกำกับติดตามนิเทศการใช้หลักสูตร อีกทั้งประเมินผลและรายงานการใช้หลักสูตรของสถานศึกษา
ครูมีการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษาและหลักสูตรท้องถิ่น
มีการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ จัดทำหน่วยการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการวิเคราะห์ผู้เรียน การจัดทำแผนการเรียนรู้เฉพาะบุคคลหรือแผน ไอ อี พี การใช้แหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น ใช้สื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย ส่งเสริมให้ครูผลิตสื่อการเรียนรู้ ส่งเสริมการใช้สื่อเทคโนโลยีที่ทันสมัย
ครูมีการใช้เครื่องมือวัดและประเมินผลที่หลากหลาย สอดคล้อง เหมาะสมกับนักเรียน
โรงเรียนมีระเบียบว่าด้วยการวัดและประเมินผลที่ชัดเจน มีการกำหนดมาตรฐานการศึกษา นิเทศการสอน ในการส่งเสริมให้ครูนำหลักสูตรการเรียนการสอนไปใช้ในชั้นเรียน
โรงเรียนมีการสนับสนุนให้ครูจัดหาผลิตสื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย
มีโครง ส่งเสริมให้ครูใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยในการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมให้ครูเข้ารับการพัฒนาตนเองในการจัดทำสื่อ
โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่ส่งเสริมการเรียนรู้ตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ
อาทิเช่น โครงการโรงเรียนวิถีพุทธ โครงการอย.น้อย กิจกรรมวันสำคัญต่างๆ